หาอะไรกินดีกว่า ตอนนั้นหรือตอนนี้ เธอมั่นใจหรือเปล่าหลุดมาจากทีวี ขนมจีบเหรอ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นเอ่อฮาเกาดีกว่า นี่นะครับเมนูในวันนี้ของเราจะเอาไปนึ่งกินนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะกันนะครับผม หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถือมือเดียว <laughs> โอเคมือหนึ่งต้องถือกล้องนะ ฉะนั้นก็ขอวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะไปเอากรรไกรมาตัดนะครับ มาได้เวลา แกะห่อ แฉบๆด้วยเป็นไงเนี่ย ตัดไปเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะนึ่งหมดห่อไหมนะ เพราะว่ารู้สึกมันเยอะมาก เอาทำไมมันตัดไม่เข้าวะ ทำไมมันตัดไม่เข้าอ่ะ เปลี่ยนหน้านี้ เปลี่ยนหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม่เข้ากรรไกรไม่คมหรืออะไร มันไม่เข้าจริงนะ ทำไมวะ งง เออ เออช่าง <laughs> ไม่รู้กรรไกรไม่คมหรือว่าผมผมตัดไม่เป็นนะ เอามีดไปแทนแล้วกัน กรรไกรมันตัดไม่เข้านะ มันต้องเจอแบบนี้ ดูเหมือนจะตัดเข้าแล้วนะ แต่ผมก็คิดอยู่ในหัวนะว่าจะนึ่งกินหมดห่อดีหรือว่า หรือแบ่งไว้ครึ่งห่อดีนะครับ เพราะว่าผมก็กลัวผมกินไม่หมดอ่ะ มันตัดเข้าแล้วแหละ แต่ผมก็ขอปาดให้รูมันใหญ่กว่านี้นิดหน่อยแล้วกันนะ แต่ทางนี้ยังไม่เข้าเลย ขออีกสักหน่อย มันตัดเข้าแค่ช่องเดียวอ่ะ มันเดี๋ยวมันเทยากนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขั้นต่อมาก็คือการเติมน้ำนะครับ ผมก็จะเติมให้มันเท่ากับเส้นเดิมที่เคยเติมไปก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะมีเส้นแบบรอยที่เคยเติมน้ำไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ได้เติมเยอะมากครับ เกือบครึ่งหม้อนึ่งนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้ำก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบร่างกับ หม้อนึ่งให้เต็มรูปแบบกันนะครับผม โอเคขอไปเตาแก๊สก่อนมา และได้เวลาเอา มาประกอบร่างมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เติมฮาเกาลงไปนะครับผม อ่ะได้เวลาเทอาหารของเราในเที่ยงนี้ลงไปนะครับ ก็น่าจะเทไปเยอะประมาณหนึ่งอยู่นะ เพราะว่าผมก็รู้สึกหิวมากๆ เพราะว่า เอ่อกินข้าวน้อยครับตอนเช้า ก็เลยพอมาเที่ยงหน่อยนี้ก็ หิวครับ ขอจัดแบบจุกๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเคก็ เหมือนจะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเยอะแล้ว เกือบหมดถุงแล้วแหละครับ เออ ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะทำการนึ่งมันนะครับ เปิดแก๊สแป๊บนะครับ โอเค กดปุ่มนี้แล้วก็ ทำการ หมุนสวิตช์โอเค ก็ตอนนี้ก็ไฟติดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เหลือแค่รอเวลา ตอนนี้ก็ผ่านไปได้สักประมาณ เกือบจะสิบนาทีแล้วนะครับ น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค ได้แล้วแหละไอ้น้ำร้อนมันขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นเตรียมถ้วยนะครับ ก็คือผมจะมีขวดซอสของเอ่อ กินกับพวกขนมจีบอยู่นะครับ ก็จะเป็นขวดนี้นะครับผม นี่ ขวดนี้เลย เอามากินกับขนมจีบหรือว่าฮาเกาอร่อยมากครับ ขอเปิดฝาก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคมา ได้เวลาเท ก็ต้องเทระมัดระวังนะครับ รูมันใหญ่นะครับผม โอ้ผมว่าละ โอเค ไม่เป็นไร จิ้มนิดๆเอา โอ้โห เอาไปวางไว้ที่อื่นก่อนละกัน เวลาเปิดตัวพระเอกของเราในงานนี้นะครับ โอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะ เห็นแล้วอิ่มอ่ะ เอาจริง เห็นแล้วอิ่ม เห็นแล้วอิ่ม ขอตักใส่ถ้วยก่อนแล้วกัน จิ้มได้ทีละอัน โอ้โห กว่าผมจะจิ้มหมดหม้อนึงนี้ น่าจะใช้เวลานานสักพักหนึ่งอ่ะ โอเค ก็อาจจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม น่าจะนาน อืม เอาแบบนี้เลย จิ้มทีละสองสามอัน โอ้โห ออกมาเละหมด และชิ้นสุดท้ายนะครับ กลับเข้ามากินในห้องดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีที่นั่งกินด้านนอก โอเคครับ ก็ขอล็อกก่อนละกัน นี่เป็นไง มุมสวย <laughs> ขนมแม่งอย่างเยอะอะ แทบไม่ค่อยได้กินเลย โอเคมา ลุยกันดีกว่านะครับ ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะกินหมดเปล่านะ โอเค เข้าปากเลยแล้วกัน คำแรก ไป โอ้ยชื่อ いね、いね。これいいね。うん。おいしい。
ตอนนี้อิ่มจัดบอกเลย แต่ไหนๆก็ใกล้จะหมดแล้ว เอาให้สุดเลยแล้วกันนะ มา อืม ร้อยสามชิ้น ชิ้นสุดท้าย ในที่สุดก็หมดฮะ อร่อยดีเยี่ยม